เขาก็นอนโรงพยาบาลแค่สามคืนเองไม่ได้ถึงพยายาม
อ๋อ
โอ้โหแม่มานอนแทนผมไหม
ฆ่าขนาดนั้นหรอกไป คนเราถ้าพยายามฆ่าจริงๆมันต้องนอน
เออ
โห
ถึงครึ่งเดือนหรือยี่สิบวันขึ้นไป
แม่แม่มาดอนแทนเขาไหมเขาบอก
ต้องรอให้ผมตายก่อนใช่ไหม
เออ
ก็นั่นก็ยังไม่ตายไงหนู
อ๋อ
เขาเป็นคนอารมณ์ร้อนนะคะติดยาบ้าค่ะทะเลาะกันแล้วด่าด่า
เออด่าเราด้วยคำหยาบคาย
เหมือนเราไล่ใช่ไล่ไล่เรากลับบ้านเราก็เลยตัดสินใจเลิก
แล้วเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่เราเลิกลากับกับไอ้ในโบผัวเราแล้วเนี่ยแล้วเรามานั่งคุยกับทางฝั่งของซันเนี่ย
ดักหน้าโรงงานเลยครับพอพอรู้
เหรอ
ดักเจอคุณเหรอครับ
ว่าผมคุยกับพี่แม็ก
ดักเจอ
ดักเจอเราเหรอ
ใช่ครับก็พอผมขี่รถออกมาหน้าโรงงานได้ก็โดนขี่รถตีคู่แล้วก็พาอุ้มไปเลยครับ
นายขึ้นขี่แล้วชายอีกคนหนึ่งที่อยู่ซ้ายมือในเฟรมที่ซ้อนอยู่เนี่ยลงมาแล้วประกบหลังถ้ากับซันอยู่ตรงกลางตอนนั้นเราพยายามต่อสู้ไหม
ขัดขืนไม่ได้ขัดขืนก็ตายอย่างเดียวครับ
ทำไม
ก็คือตอนตอนนี้มีผมโดนตบไปแล้วนะทีหนึ่งคนที่มาข้างหลังผมอะครับ
ปากแตกเลยฮะเสร็จปุ๊บขึ้นประกบขี่ไปไหน
มันจะเป็นทางคลองมืดๆเลยครับเขาพาลงไปข้างทางครับแล้วก็พาผมไปซ้อมตรงนั้นไปถึงก็โดนขวดเหล้าหงตีหัวเลยครับฟาดหัวเสร็จปุ๊บพอผมลงจากรถก็เขาก็ลุมกันพักหนึ่งคนอื่นหยุดแล้วก็มีนายโบในบัญชาต่อเตะผมอยู่งั้นแหละครับเตะย้ำอยู่ที่หัวมั่งต่อยมั่งอะไรเงี้ยครับ
แล้วในระหว่างที่มันทำร้ายเราเนี่ยมันพูดอะไรบ้างไหม
มึงไม่ยุ่งกับเมียกูเหรอมึงคุยกับเมียกูเหรอมึงได้กับเมียกูแล้วใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
พูดไปก็เตะไปตีไป
ใช่ใช่ใช่ครับเขาถ่ายรูปตอนที่ผมโดนกระทืบอยู่ด้วยที่ออกอยู่ตอนนั้น
หมายถึงโบเป็นคนถ่ายเหรอครับ
ใช่ครับส่งให้พี่แม็กดู
อ๋อนี่เขาถ่ายภาพแล้วส่งมาให้คุณดูว่า
ให้หนูไปรับน้องเหมือนเขาเอาไปติเหมือนลอกให้หนูอะไปไปตรงนั้น
เอาโทรศัพท์ของซันเป็นคนถ่ายด้วยนะ
ใช่ครับ
อ่า
แล้วส่งไปให้ เพราะว่าทางเนี้ยบล็อกทุกช่องทางของโบ
อ่าอ่า คนที่ทำคุณก็จะมีโบ แล้วก็มี
มีจ้อยมีบาสมีนาย
บาสมีนายแต่ว่านายน้องไม่ได้ทำ
มีตั้มห้า
ยืนดูลาดลาว
แล้วก็นายตั้มไม่ได้ทำขี่รถอย่างเดียวครับ
แล้วหลังจากนั้นคุณหลุดรอดมาได้ยังไง
มีนายบาสคนเดียวที่ถามผมว่าไปโรงพยาบาลไหมซันเหมือนแบบเห็นผมแย่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะตอนนั้นผมอ้วมก็คือหน้าปูดบวมช้ำนอนผมก็ไปไปพี่ไปก่อนไปมีการข่มขู่ด้วยว่าให้บอกหมอว่า
ครับ
นี่ไปรถล้มมานะว่าไม่ได้โดนกระทืบมาคนที่เหลืออยู่
ไอตัวไอโบมันก็แยกกลับบ้านไปเหรอครับ
ใช่ครับใช่ครับแยกย้ายกันเลยครับ
อ๋อหมายถึงว่าคุณอยู่กับบาสสองคน
มีบาสมีตั้มมีนาย
อืม
ซึ่งสามคนนี้เขาก็เลย
พาผมไปโรงพยาบาล
พาพาคุณไปโรงพยาบาล
หัวแตกนะแล้วหมอบอกเลือดคลั่งในสมองเหรอ
ใช่ครับ
หลังจากนั้นคุณไปแจ้งความหรือยัง
ก็
แจ้งแล้วค่ะ ก็คือตำรวจรอใบรับรองแพทย์ รอคดีอื่น ๆ ที่ว่าเขา ร้ายแรงกว่าเรา
รอให้ตำรวจทำคดีอื่นๆให้เสร็จก่อนเหรอ
ใช่
เดี๋ยวก่อนแม่นี่แม่
ใช่ค่ะ
นี่นี่สอนอนไหนสภไหนนี่
สภ.อะไรครับ
ธรรมกาค่ะ
ไอโบกระทืบซันแล้วตามไปขู่ฆ่าแม่
บอกว่าแม่เลี้ยงลูกยังไงทำไมต้องให้ไปแย่งเมียคนอื่น แล้วก็เจอซันที่ไหนเนี่ยจะเอาทุก
อืม
จะเอาผมตรงนั้นตรงนั้นเลยถ้าเจอผมตรงไหนก็คือจะเล่นผมตรงนั้น
ที่ จะตี
ที่เขาพูดนะมันก็ไม่ใช่ความจริงทั้งหมดเลยนะจ๊ะ
อุ้ย อันไหนจ้าแม่ที่ไม่ใช่ความจริง
ก็ไอเรื่องเลิกก็ไม่เลิกอ่ะมันมันก็ไม่ใช่เลิกกันแท้จริงนะคะก็ยังคุยกันอยู่นะ
อ๋อยังคุยกันอยู่แสดงไม่ได้เลิกไม่ได้เลิกขาดถูกไหม
ไม่เลิกขาดหรอกฉันก็ไปรับลูกรับอะไรวันที่ไปอดยาเขาก็ยังพาพวกเขาไปอดอยู่เลย
เขาให้นั่งไปส่งด้วยค่ะ
ตอนไอ้โบจะไปเลิกยาเนี่ยคุณเลิกกับโบยัง
เลิกไปแล้วค่ะ แต่ว่าไปส่งเขาเป็นเพื่อนแม่
แต่ถ้าเป็นฉันนะถ้าฉันคิดจะเลิกฉันก็ไม่ไปหรอก
กลายเป็นคนดีไปอีกเนอะแม่
เอาเดี๋ยวแม่ใจเย็น
แล้วเธอก็ดีเหลือเกิน
เอออาจารย์แม่เรนูจ๋าแม่ผมถามนิดนึงและตอนเนี้ยทั้งฝั่งของแม่ของนายซันเนี่ยที่ลูกชายของแม่คือในโบไปกระทืบเขาเนี่ยเขาเรียกเงินแม่ไปแสนหนึ่งอ่ะแม่เขาให้เขาไหม
จ้า ใช่ ฉันอะฉันไม่มีให้ละฉันบอกว่าฉันให้สองหมื่นนะฉันให้เพราะเขานอนโรงพยาบาลแค่สามคืนเอง ไม่ได้ถึงพยายาม
อ๋อ
โอ้โหแม่มานอนแทนผมไหม
ฆ่าขนาดนั้นหรอกไป
เออ
คนเราถ้าพยายามฆ่าจริงๆมันต้องนอนถึงครึ่งเดือนหรือยี่สิบวันขึ้น
โอ้
แม่แม่มาดอนแทนเขาไหมเขาบอก
ไป
แม่มานอนแทนผมไหมเลือดค้างแทนผมไหม
เออบอกแม่มาเลือดข้างแทนเขาไหม
อ้าวแล้ว
โอ้
ถ้าทั้งขนาดนั้นหมอคงไม่ปล่อยให้กลับบ้านภายในสามวันแล้วหนูเอ้ย
หมอเขาให้นอนโรงพยาบาลประมาณสามสี่วันครับสามสี่คืนได้
เออ เออ
แล้วเขาก็ให้กลับมาพักฟื้นที่บ้าน
กลับไปดูอาการ
นอนพักฟื้นที่บ้าน
พักฟื้นที่บ้านอีกสองอาทิตย์
อีกสองอาทิตย์
ยังดูอาการอยู่
ใช่ครับ
ยังดูอาการ
ก็ใช่แต่ถ้าถ้ามันแย่จริงเขาจะให้กลับไหมล่ะ
อ้าว
อืม
ต้องรอให้ผมตายก่อนใช่ไหม
ก็นั่นก็ยังไม่ตายไงหนู
เออ แม่เห็นคลิปลูกแม่ไปต่อยผู้หญิงหรือยังจ๊ะแม่
เออ
เห็นแล้ว
เป็นยังไง
น่าภูมิใจ
ก็เห็นไม่ชัดนะนี่จะเปิดดูไม่ได้แล้วฉันเห็นนิดเดียวแล้วมันก็หายไปไหนไม่รู้
อุ้ยธรรมดาโบมเป็นพฤติกรรมแบบนี้เหรอแม่
มันก็เป็นมั่งไม่เป็นมั่งแต่นี่มันรักมากมันเลยเป็นไง
พฤติกรรมแบบนี้ก็เพราะเมียนี่แหละ
แต่จริงๆแล้วถ้าน้องคนนั้นเขาไม่เข้ามายุ่งมันเรื่องอะไรมันก็ไม่เกิดหรอกนะเพราะเขาก็ห้ามตั้งหลายรอบแล้วอย่ามายุ่งกับเมียเขาเมียเขา
ไข่ยุ่ง
แม่แม่จ๋าผมถามหน่อยแล้ววันนี้ไอ้โบมอยู่ไหนแม่
ไอ้โบเนี่ยมันกำลังกลับมาเนี่ยใครบอกว่าลูกฉันหนีลูกฉันไม่ได้หนีนะ
แม่แม่รู้ไหมว่าลูกโบของแม่เนี่ยคือมันไปขู่นะบอกว่าถ้าเกิดว่าแม็กกี้ไม่กลับไปหาลูกโบเนี่ยนะมันจะเอาเหล้าในกรอกปากหลานแม่คือไอ้เจ้าตัวเล็กนะ
มันใช่เหล้าที่ไหนแล้วไม่ดูให้ดีๆล่ะ
เอาแล้วมันอะไรล่ะ
ไม่ใช่เหล้าโออิชิมันรักลูกมันปานจะกลืนกิน
แล้ววันนี้ตกลงถ้าเกิดตำรวจเขาจับลูกโบของแม่ในข้อหาพยายามฆ่าแม่ทำยังไงอ่ะ
ก็ให้เขาจับไปสิแล้วก็ไป
สู้ที่ศาล
แล้วก็ไปสู้กันที่ศาล
จะไม่ยอมความเด็ดขาดจะเอาให้ถึงที่สุดเพราะว่า
ก็ไม่เป็นไรฉันก็ถึงที่สุดฉันให้ลูกติดคุกไป
เจ็บเยอะ
อืม
ถ้าทำจริงก็ต้องติดคุก
เพราะถ้าลูกจะตามจริงอะลูกอะติดคุกแต่มันไม่ข้อห้ามันหนักไปไง
เอ้ามัน
มันเยอะไปที่นอนโรงพยาบาลแค่สามคืน
เอ้า
มันไม่มีเจตนา
ก็พยายามฆ่า
ไม่ได้ไม่เจตนาถ้าเจตนาเขาคงไม่พาไปส่งโรงพยาบาลกันหรอก
และแม่รู้ไหมว่าลูกโบของแม่เนี่ยส่งข้อความไปด่าแม่ของซันเขาอะอันนี้เป็นของลูกโบเขียนเลยนะ
อันนี้ก็ใช้วิจารณญาณในการฟังก็แล้วกัน
เอา
จริง